นี่ออกนอกวัง มีผู้บังเกิดเกล้า มีผู้บังเกิดเกล้า น้ำใจของสาว การดินดาวสาวมอง ยิ่งดินดาวสาวมอง พี่ธาดาเท่านั้น ที่จะช่วยเหลือดิฉันได้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้สนิทสนมกัน แต่ดูท่าทางดูนิสัยใจคอ พี่คงจะไม่เป็นศัตรูกับเราแน่ พี่คงจะช่วยเหลือเราแน่นอน พี่ธาดา พี่อยู่ที่ไหน ต้องขอความช่วยเหลือพี่ เดินเดียวเปลี่ยวกาย เจ้าเลี้ยวซ้ายแหลกขวา นี่เลี้ยวซ้ายแหลกขวา จึงล้มปอกรกป่า มาอยู่ราวาดวัน มาอยู่ราวาดวัน บนบ้านซ่านกล่าว จะบนเท้าเทวัน นั่งบนเท้าเทวัน มาป้องกันลูกวาย อย่าปล่อยให้หมดมวย อย่าปล่อยให้หมดมวย ถึงบ้านถึงเมือง จะแต่งเครื่องบัดปรี จะแต่งเครื่องบัดปรี ถ้ารอดตายคราวนี้ ทำบายสีให้สวย ตั้งบายสีให้สวย เทพเจ้าดงพงเจ้าป่า รุกขาเทวดาทั้งหลาย ช่วยคุ้มครองป้องกันพระกามาศด้วย ให้ได้กลับถึงบ้านถึงเมืองจะได้ตั้งเครื่องสักการะบูชา ตอนนี้ ข้าพเจ้าขอพึ่ง เทวานุภาพของท่านทั้งหลาย ช่วยคุ้มครองป้องกันในความปลอดภัยด้วย ช่วยแนะนำทางให้ไปอย่างปลอดภัย